สวัสดีครับทุกคน อาจารย์โอดะเผยฮาคิราชันขั้นสูง พลังที่สามารถปิดกั้นการมองอนาคตได้ แชงค์คือคนแรกที่ใช้ฮาคินี้ แต่เขาอาจไม่ใช่คนเดียว ใครกันที่ซ่อนพลังนี้อยู่ มาหาคำตอบกัน และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ แนวเรื่องราวของวันพีชในภาคเอลบัฟกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แฟนๆทั่วโลกต่างเฝ้ารอดูการเผชิญหน้าของตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเกาะเอลบัฟ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเต็มไปด้วยนักรบที่แข็งแกร่ง เรื่องราวในช่วงนี้เต็มไปด้วยปริศนาและความลับที่เริ่มถูกเปิดเผย โดยเฉพาะในแง่ของพลังและความสามารถใหม่ๆ ที่ส่งผลต่ออนาคตของวันพีชหนึ่งในนั้นคือเรื่องของฮาคิ ซึ่งเป็นพลังที่มีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้อาจารย์โอดะได้เปิดเผยพลังของผลปีศาจใหม่หลายชนิดเช่น พลังของเซอร์เบรัสที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ แต่ในแง่ของฮาคิเอง เรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเมื่อมีการเปิดเผยความสามารถใหม่ของฮาคิราชัน ซึ่งอาจกลายเป็นกุญแจสำคัญในมหากาพย์สุดท้ายของเรื่อง ฮาคิเป็นหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของวันพีชและถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักได้แก่ ฮาคิสังเกตการณ์ ฮาคิเกราะและฮาคิราชัน ฮาคิสังเกตการณ์เป็นพลังที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของศัตรูได้แม่นยำยิ่งขึ้น และในกรณีของผู้ที่ฝึกฝนถึงระดับสูงสุด พวกเขาสามารถมองเห็นอนาคตช่วงสั้นๆได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้สามารถหลบหลีกและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ฮาคิเกราะเป็นพลังที่ใช้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและอาวุธ สามารถทะลวงการป้องกันของศัตรูได้แม้แต่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ใช้ที่มีทักษะสูง ยังสามารถใช้ฮาคิเกราะในรูปแบบริโอ หรือการทำลายภายในได้ซึ่งทำให้สามารถโจมตีศัตรูจากภายในโดยตรง แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นมากที่สุดคือ ฮาคิราชัน ซึ่งเป็นพลังที่มีเฉพาะผู้ที่เกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณแห่งราชันเท่านั้น ไม่สามารถฝึกฝนให้มีได้เหมือนฮาคิประเภทอื่น ในระดับพื้นฐาน ฮาคิราชันสามารถใช้ข่มขวัญศัตรูและทำให้ผู้ที่อ่อนแอกว่าหมดสติได้ แต่เมื่อพัฒนาไปถึงระดับสูงสุด ฮาคิชนิดนี้สามารถหลอมรวมเข้ากับการโจมตีและการป้องกันได้ทำให้ผู้ใช้สามารถปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่เหนือกว่าผู้ใช้ฮาคิเกราะธรรมดา หนึ่งในความลับของฮาคิราชันที่ถูกเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้คือ ฮาคิการปิดกั้นฮาคิสังเกตการณ์ซึ่งเป็นพลังที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ฮาคิสังเกตการณ์ได้ โดยเฉพาะการมองเห็นอนาคต ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความสามารถที่อันตรายที่สุดในโลกของวันพีชพลังนี้ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในวันพีชโฟบินเรียน หนังสือพิเศษที่อาจารย์โอดะเขียนขึ้นเพื่อสนับสนุนวันพีชฟิล์มเรดและระบุว่าแชงค์เป็นตัวละครเพียงคนเดียวที่ได้รับการยืนยันว่าใช้พลังนี้ได้ ฮาคิการปิดกั้นฮาคิสังเกตการณ์ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมออร่าของตัวเองทำให้ไม่สามารถถูกตรวจจับได้แม้แต่โดยผู้ที่มีฮาคิสังเกตการณ์ระดับสูง นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันไม่ให้ศัตรูอ่านอนาคต หรือจับการเคลื่อนไหวของตนเองได้ นี่เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ โดยเฉพาะในระดับการต่อสู้ที่ตัวละครใช้ทุกเสี้ยววินาทีในการวางแผนโจมตีและป้องกัน ตัวละครที่พึ่งพาการมองเห็นอนาคตเช่น ลูฟี่อาจได้รับผลกระทบโดยตรงหากต้องเผชิญหน้ากับผู้ใช้พลังนี้ ในภาคเอลบัฟ อาจารย์โอดะได้บอกไว้ว่าอาจมีตัวละครอีกคนหนึ่งที่สามารถใช้ฮาคิการปิดกั้นฮาคิสังเกตการณ์ได้ ตัวละครนั้นคือ ฟิกาแลนแชมร็อกพี่ชายของแชงค์เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการซ่อนตัวตนถึง2ครั้ง แม้แต่สกอปเปอร์กาบัน มือขวาของโรเจอร์ซึ่งเป็นผู้ใช้ฮาคิระดับสูง ก็ยังไม่สามารถตรวจจับเขาได้ นอกจากนี้ กุนโกะซึ่งเป็นผู้ติดตามของแชมร็อก ยังได้บอกให้เขาซ่อนตัวตนอีกครั้ง หลังจากที่พยายามบังคับให้โลกิเข้าร่วมภาคีอัศวินเทพ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าแชมร็อกอาจมีความสามารถในการควบคุมออร่าและซ่อนตัวเองผ่านพลังของฮาคิราชัน นอกจากแชมร็อกแล้ว กาบันอาจเป็นอีกตัวละครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังนี้เช่นกัน เขาเป็นหนึ่งในลูกเรือหลักของโรเจอร์ และเคยเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมามากมาย เขาอาจเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าใจและสามารถตอบโต้พลังของฮาคิการปิดกั้นฮาคิสังเกตการณ์ได้ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีบทบาทสำคัญในภาคเอลบัฟ ในขณะที่เรื่องราวของวันพีชกำลังดำเนินไปสู่จุดสูงสุด ภาคเอลบัฟได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เผยให้เห็นว่าฮาคิยังมีพลังที่แฟนๆไม่เคยรู้มาก่อน นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่อาจารย์โอดะกำลังจะนำเสนอ และแฟนๆอาจได้เห็นฮาคิในระดับที่เหนือกว่าที่เคยจินตนาการไว้ ตอนใหม่ของวันพีชตอนที่ 1140 มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2025 สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการเช่น วิสมีเดีย โชเนนจัมและมังงะพลัส เพื่อนๆคิดยังไงกับฮาคิราชันขั้นสุด พลังลับในวันพีชที่อาจารย์โอดะเพิ่งเปิดเผยในภาคเอลบัฟ มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ